สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Windows 10 ครับ กับวิธีการตั้งค่าภาษาอังกฤษเป็นค่าเริ่มต้น Keyboard บน Windows 10 ที่เราควรรู้เลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยสอบถามในเรื่องของคลิปการแก้ไขปัญหาการบูต Windows 10 ไม่เข้านะครับทำยังไงก็คือมันจะมีพิมพ์ชุดคำสั่งใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่พี่ก๊อฟเห็นในคอมเมนต์เยอะมากก็คือแป้นพิมพ์เนี่ยเป็นภาษาไทยไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็คือน้องๆหลายคนก็เลยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ จริงๆมันมีเทคนิคในการแก้ไขปัญหาอยู่ใต้คลิปนะครับ ลองอ่านดูนะครับ แต่สิ่งที่พี่ก๊อฟแนะนำเลยตอนนี้ก็คือควรจะต้องตั้งค่าตั้งแต่เริ่มต้นว่าให้ Windows เนี่ยจำค่าเลยว่าค่าเริ่มต้นของการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยเป็น Keyboard ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่านี้ง่ายมากๆเลย ซึ่งอยากแนะนำเลยว่าควรต้องตั้งค่า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหา Windows หรือการใส่รหัส password นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ ใส่ผิดใส่ถูกนะครับ บางครั้งเดี๋ยวเราไปตั้งค่าภาษาไทย ใส่ก็ไม่เข้า เอ๊ะ เกิดปัญหาทำไมเราล็อก Keyboard นะครับพิมพ์ไม่เข้าในเรื่องของ password นะครับ จริงๆอาจจะเป็นเพราะแป้นพิมพ์เราไปตั้งค่าภาษาไทยไว้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่านั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการตั้งค่าภาษาอังกฤษเป็นค่าเริ่มต้นพื้นฐานของ Keyboard บน Windows 10 นะครับ ที่เราสามารถตั้งได้ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เริ่มต้นนะครับ กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Start นะครับ กดมาที่ Setting ครับ Setting นะครับ จากนั้นมาที่ Time and Language ครับ Time and Language สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาเลือกที่หัวข้อ Language ครับ Language นะครับ จากนั้นนะครับได้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่า Keyboard เห็นไหมครับ Keyboard ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหม recommend ของมันนะครับ Windows ให้เราตรงนี้นะครับเลือกไปที่ English เลยครับเนี่ยฮะติ๊กไปเลยเป็น English เลยครับ ทุกครั้งเวลาเราเปิดเครื่องนะครับหรือการใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะตั้งค่าพื้นฐานให้เป็นภาษาอังกฤษครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟตั้งค่าตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะ restart เครื่องก่อนนะครับ restart เครื่องก่อนจะเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ พอเรา restart เครื่องนะครับ สังเกตตรงนี้ฮะนี่ครับจะขึ้นว่า English นะครับก็คืออังกฤษนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟยกตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดสมมติพี่ก๊อฟเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับเมื่อกี้เราเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ คราวนี้พี่ก๊อฟจะตั้งให้เป็นภาษาไทยให้ดูว่าพอเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทย Keyboard จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะนี่ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับปิด เดี๋ยว restart เครื่องครับ พอเรา restart เครื่องใหม่นะครับจะเห็นว่าสังเกตตรงนี้ฮะนี่ฮะเมื่อกี้จากอังกฤษนะครับเป็นภาษาไทยเลยเห็นไหมนะครับก็จะบอกเลยครับว่าถ้าสมมุติว่าเรานะครับไปตั้งค่ามันนะครับก็คือค่าพื้นฐานตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษา Keyboard อันเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยสังเกตก่อนว่าเราไปตั้งค่ามันเป็น random หรือเปล่านะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่า recommend ของมันนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยครับเพื่อความชัวร์นะครับจากนั้น นะครับ ก็จะได้ใช้งานได้ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ พอเวลาเรามีปัญหาเนี่ย จะแป้นพิมพ์ Keyboard กลายเป็นว่ามัน standard เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วพอเราใช้ฟังก์ชันบนตัวหนอนบางทีเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องกด Control Shift นะครับ และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องการตั้งค่าภาษาอังกฤษเป็นค่าเริ่มต้นของ Keyboard นะครับ เพื่อความสะดวกในการ หนึ่ง ล็อกอินเข้าเครื่องนะครับ สอง ก็คือการแก้ไขปัญหาในอนาคตเกิดเจอปัญหาว่าต้องใช้ชุดคำสั่งนะครับ ในการเข้าก่อน Windows เนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญ ใครที่ยังไม่ไปตั้งค่าลองนำไปตั้งค่ากันดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ